ทำอะไรคะ
อ้าว ใช้เตาถ่านนะครับ ก่อไฟก่อน
คนดัง
คนดังคนดัง นี่แหละคนดังของแท้ของแท้ของแท้ คนดังของแท้ครับ ใช้เตาถ่าน จะต้มไก่นะครับนี่ ลงทุน ต้มไก่ใช้เตาถ่านเลย ไก่ก็ตัวไม่ใหญ่ไก่อ่อนๆนะครับ ต้มไม่นานเท่าไหร่หรอก ของแท้ แบบบ้านๆ สุกดีแท้
อืม ยุ่งยุ่งยุ่งกัดแก้ม
เว้
เออ นั่นละนั่นละ
ย
<laughs>
<laughs> มันหอมนุ่มมันหอม ของแท้ของแท้